ต่อไปค่ะดิฉันจะขอนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงพิธีการกันต่อค่ะ ก่อนอื่นต้องขอกราบเรียนเชิญนายแพทย์ชัยรัตน์ ปันธุระอัมพรค่ะ กรรมการผู้จัดการและประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสมิติเวชจำกัดมหาชน และเป็นประธานกลุ่ม 2 ในเครือกรุงเทพดุสิตเวชการ ดูแลโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิท โรงพยาบาลสมิติเวชศรีนครินทร์ โรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชา โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี และโรงพยาบาล BNH ขึ้นกล่าวต้อนรับทุกท่านขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ทุกท่านนะครับ ท่าน ยอดยศนะครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่จากบริษัทบางจากปิโตรเลียมนะครับ ก็ท่านอาจารย์ คุณหมออรัญนะฮะจากเชฟรอนนะฮะ มีคุณหมอเมื่อกี้ผมยังคุยด้วยคุณหมอจิรภาใช่ไหมฮะจากการบินไทยนะครับแล้วก็มีคุณสมพงษ์นะฮะซึ่งเป็น Deputy General Manager ของที่ Toyota Motor นะครับแล้วก็ขอต้อนรับ ทุกท่านนะฮะเข้าสู่ Samitivej HR Forum นะฮะจริงๆแล้วผมทราบว่าทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ที่มาจากทางด้านของฝ่ายบุคคลหรือ HR นะครับ ต้องบอกว่าทุกคนทราบอยู่แล้วว่าเรื่องของคนเนี่ย เป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากที่สุด เพราะว่าคนเนี่ยทำหน้าที่ขับเคลื่อนองค์กร นะครับแล้วขณะเดียวกันคนเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยุ่งที่สุดนะฮะเพราะมันคนคนคนเมื่อกี้ผมกำลังคุยกับ ท่านสมพงษ์ท่านก็บอกว่าเรื่องคนนี่มันปวดหัวนะฮะเพราะว่าแต่ละคนมันก็ ชอบรูปแบบต่างๆงั้นพวกเราที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าเป็นผู้ที่ องค์กรให้ความไว้วางใจท่านที่สุดที่ให้ท่านมาดูแลองค์กรเพราะว่าคนเนี่ยเป็นอันเดียวที่ ถือว่าสำคัญที่สุดในองค์กรแล้วก็คนจะมาลอกเลียนแบบเรื่องคนเนี่ยยากมาก นะฮะแต่ว่าท่านได้รับหน้าที่ ได้รับความไว้วางใจจากบริษัทมาให้ดูแล นะฮะคนต่างๆเหล่านี้บางครั้ง อาจจะมีความรู้สึกว่า มัน ต้องอย่าว่าเป็นอุปสรรคนะฮะต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายนะฮะหรือก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องของโอกาสนะฮะเพราะผมเชื่อว่าถ้าท่านทำให้คนต่างๆเหล่านี้ในบริษัทท่านเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้าและมีสุขภาพที่แข็งแรงผมว่าน่าจะเป็น ตัวที่ช่วยเป็นพลังที่ขับเคลื่อนให้ท่านเนี่ยอยากที่จะดูแลคนในบริษัทของท่าน นะผมพยายามนั่งนึกว่าเอ๊ะถ้าผมเอาประหลอดไปวัดใจของผู้ใหญ่ใน HR ทุกท่านที่อยู่ในที่นี้เนี่ย ผมเชื่อว่าสิ่งที่ท่าน อยากที่สุดเนี่ย ก็คงจะมีว่าเอ๊ะจะทำไงให้คนของท่านเนี่ยที่อยู่ในบริษัทของท่านเนี่ยมี competency นะฮะ competency แล้วนำไปสู่ healthy โทษนำไปสู่ wealthy คือ wealthy ของทั้งส่วนบุคคลของเจ้าหน้าที่และส่วนองค์กร นะฮะ อันที่สองนะผมนั่งนึกอยู่เมื่อกี้นะครับว่าทำอย่างไรเนี่ยถึงจะทำให้ เจ้าหน้าที่ในองค์กรของท่านเนี่ย มีความสุข นั่นก็คือ happy แล้วก็ทำยังไงเนี่ยให้เจ้าหน้าที่ของท่านมีสุขภาพแข็งแรง ทั้งร่างกายและจิตใจและจิตใจนี่ยากนะ ทั้งร่างกายและจิตใจ ก็ในส่วนของ healthy เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า mission ของ HR ทุกคนเนี่ยก็คือทำไงให้เจ้าหน้าที่เกิด competency แล้วก็มี wealthy เกิดขึ้นทั้งส่วนของ personal staff แล้วก็องค์กรทำไงให้เจ้าหน้าที่ทุกคน happy แล้วอยู่ในองค์กรอย่างมีความสุขทำไงที่จะทำให้เขามีสุขภาพแข็งแรงคือ healthy นั่น keyword ก็คงจะเป็น wealthy healthy แล้วก็ happy นะฮะแต่ว่า ผู้ที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย อุปสรรคที่สำคัญที่สุด ก็คือ เรามีงบจำกัด <laughs> องค์กรเนี่ยทุกองค์กรก็จะให้งบเราจำกัด เราจะทำไงใช้งบน้อย นะฮะแต่สามารถเกิด Impact กับไอ้3ตัวไม่ว่าเป็น Happy Healthy Wealthy ให้ดีที่สุด โดยภายใต้การบริหารจัดการด้วยงบขนาดนี้ อันนั้นก็น่าจะเป็นโจทย์นะฮะแล้วก็คิดว่าวันนี้ผมคุยแต่เรื่องของท่าน นะครับสมิติเวชเนี่ยฟอรัมจริงก็คือมีหน้าที่แค่จัดการประชุมให้เรามาเจอกันพบปะสังสรรค์กัน มีวิทยากรเก่งๆมาเล่าให้พวกเราฟัง แล้วพวกเรา pick up ว่า segment ไหนเนี่ยที่เราจะสามารถเอาไปใช้เป็นเครื่องมือ หรือเป็น tool ที่ทำให้เกิด healthy wealthy แล้วก็ happy ตรงนี้เกิดขึ้นมาได้ นะฮะซึ่งในส่วนของเรื่องของ competency นำไปสู่ wealthy ขององค์กรและ wealthy ของเจ้าหน้าที่เนี่ยผมคิดว่าท่านเนี่ย มีความรู้ตรงนี้มหาศาลและมากมายกว่าผู้ที่กำลังยืนพูดอยู่ตรงนี้ นะครับทุกคนรู้แล้วว่าเดี๋ยวนี้การจะใช้เงินเนี่ยเราไม่ใช่train อบรมให้มี competency ในทุกเรื่อง แต่ต้องเป็นเรื่อง เฉพาะที่ตรงกับ กลยุทธ์ขององค์กรเรา เป็นเรื่องที่เป็น standard ที่เป็น the must ที่เราต้องใส่เงินตรงนี้เข้าไปเพื่อให้เกิด competency ซึ่งเรื่องราวต่างๆนี้ไม่ค่อยยาก ในความยากเนี่ย คือเรื่องว่าทำไง ที่ให้เจ้าหน้าที่ภายในองค์กรของท่านเนี่ย happy โจทย์ข้อที่2เนี่ยยากกว่าเยอะ นะฮะซึ่งแม้กระทั่งในเครือของเราเราก็พยายามจะคิดค้นวิธีต่างๆที่จะทำให้เขาอยู่ยังไงให้เขา happy โดยเฉพาะคนที่อยู่เก่าๆนะฮะแล้วก็มาอย่างเงี้ยมาด้วยรูปแบบเก่าๆเนี่ย กับคนที่มาใหม่ผมว่าคนที่มาใหม่เนี่ยจะง่ายกว่า คือเพียงแต่ว่า pick up คนที่ให้มันเหมาะกับองค์กรของท่านมันจะง่ายกว่าผมยกตัวอย่าง สองอัน อันนี้สมมติอย่างซ้ายมือ เป็นบริษัท เช่นเป็นบริษัท มาเฟียอันหนึ่งทุกคนรู้จักยากุซ่าถูกไหมฮะยากุซ่านี่เป็นแก๊งมาเฟีย ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าท่านจะเอาคนที่มาอยู่ใน บริษัทยากุ ซ่าของท่านเนี่ยท่านก็ต้องเลือกพวกที่เป็นอันธพาล pro ถูกไหมฮะคนที่ถนัดชอบ นะฮะปล้นฆ่าจี้ เพราะว่าจริต พรสวรรค์ มันตรงกัน นิสัยตรงกันความชอบตรงกัน ยังไม่ต้องทำอะไรเลยเขาก็มีความสุขแล้วเพราะเขาได้อยู่ในที่ที่เป็นตัวตนของเขา นะฮะถูกไหมฮะ ถ้าท่านมีอีกบริษัทหนึ่งอันนี้อาจจะไม่เป็นบริษัทเป็นวัดถ้าเป็นวัดท่านก็ต้องคัดเลือกคนที่ชอบธรรมะธรรมโมตั้งแต่เด็กหรือครอบครัวธรรมะธรรมโมแล้วมาอยู่ ในวัดแล้วก็ดำเนินกิจการขับเคลื่อนวัดให้มีความเจริญเติบโต เพียงแต่ถ้าท่านสลับขั้วนิดเดียวนะท่านเอาคนที่จะเป็นพระนี่นะหรือรักธรรมะนี่มาวางอยู่ในแก๊งยากุซ่า เขาก็จะครั่นเนื้อครั่นตัวแล้วไม่มีความสุข ขณะที่ท่านจับคนที่เป็นอันธพาลไปอยู่ในวัดแล้วจะสร้างความเจริญเติบโตขับเคลื่อนวัด เป็นไปไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นโจทย์นี้เป็นโจทย์ที่ยาก มันง่ายสำหรับตอนที่เราเอาคนที่ใช่เข้ามาอยู่ในองค์กรของเรายังไม่ต้องลงทุนอะไรมากนะเพราะ happy แล้วเพราะเขาอยู่ในสถานที่ใช่เพียงแต่ว่าเราทำไงเนี่ยหาตัวใช่ให้เจอ นะฮะแล้วที่เหลือเนี่ยคนที่อยู่เก่าเนี่ยเราจะปรับยังไงเราจะใส่ สิ่งแวดล้อมยังไงผมคิดว่าท่านยอดพจน์ท่านอาจารย์อารัมเนี่ยคงมีเรื่องราวต่างๆมาเล่าให้เราฟังว่าเราทำยังไงเนี่ยให้ happy แล้วถามว่าคนที่ HR ทุกวันนี้เนี่ย happy ไหม ถ้าท่านคิดว่าท่านต้องแบกภาระเหล่านี้นะท่านก็ต้องภูมิใจว่าเนี่ยคนเขาไว้ใจท่าน ถึงว่าให้ท่านเนี่ยท่านสามารถท่านทำให้สมมติอาจจะท่านยอดพจน์มีคนอยู่ ในบริษัท 1,030 คน ถ้าสามารถทำให้ 1,030 คนนั้นมีความสุขนะโอ้โหบุญมหาศาลเลย แล้วทุกคนจะจำได้เลยไม่ว่าท่านยอดพจน์จะอยู่ตอนไหนส่วนไหนหรือจะย้ายไปอยู่ที่หนึ่งเนี่ยใน 1,030 คนจะ recognize ท่านอาจารย์ตลอดเวลาว่านี่เป็นผู้นำที่ช่วยทำให้คนเราเนี่ยอยู่อย่างมีความสุข นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหลายๆท่านที่นั่งตรงนี้เนี่ย มีไอเดียมีประสบการณ์ที่มากกว่าผมเยอะนะครับถ้าลองไปดูทำไงให้องค์กรท่านมีความสุขทำไงให้เขามี competency ซึ่งอันนั้นไม่ค่อยยาก เอ๊ะแล้วเกี่ยวอะไรกับสมิติเวชวันนี้ สมิติเวชของเราเนี่ยอยู่หลบอยู่หลังฉาก เราเกี่ยวข้องกับท่านนิดเดียวในหัวข้อที่เป็น healthy ถูกไหมครับทำยังไงเนี่ยท่านในฐานะที่เป็น HR ที่จะผลักดันขับเคลื่อนให้คนท่านเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ นั่นก็เป็นหน้าที่ของ HR นะเราเนี่ยเพียงแต่อยู่ข้างหลัง HR เราเป็น provider เราเป็นมิตรร่วมเดินทางกับท่านเฉยๆนะครับทุกวันนี้ที่ผ่านมาคือ ถ้ามันเจ็บไข้ได้ถ้าสมมติเกิดเจ้าหน้าที่ของเราเจ็บไข้ได้ป่วยก็นึกถึงสมิติเวชนึกถึงศูนย์นิธิแล้วก็ส่งเคสไป ไอ้นี่คือการเก่า แต่ในฐานะที่ท่านเป็น HR เนี่ยท่านทำยังไงให้คนของท่านเนี่ย healthy ภายใต้ การคุ้มครองเพราะ objective ของท่านก็คือ low cost แต่ healthy wealthy competency ดีแล้วก็ happy ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมดูแล้วนะหน้าที่ท่านเนี่ยเยอะนะไม่ใช่แค่ปัจจุบันที่ทำให้ healthy นะฮะ คิดถึงอนาคตเลยเมื่อเขาออกไปแล้วเนี่ยยังมี retire plan นะฮะทำไงให้เขา happy แม้กระทั่งตอนแก่ และนั่นแหละ คือ mission หรือเป็นภารกิจที่ท่านทำเราเพียงแต่อยู่ข้างหลัง เมื่อเจ็บป่วยแล้วส่งเคสแล้วเราช่วยดูแลให้ นะฮะเหมือนกับเป็นเครือญาติเหมือนกับเป็นเพื่อน แต่ถ้าเราคิดใหม่เนี่ย ซึ่งผมเชื่อว่าเมื่อกี้ผมได้คุยกับท่านจอมพลและอาจารย์อะไร มันก็มีแนวคิดใหม่ๆที่เป็นลักษณะเชิงรุก นะฮะแทนที่รอป่วยแล้วส่งมาที่สมิติเวชนะ prevention ได้ไหม proactive strategy ได้ไหม screening เขาได้ไหมป้องกันให้เขาได้ไหม educate เขาได้ไหม early detection ได้ไหม ถ้าป่วยน้อยเราก็เสียน้อย ใช่ป่ะเราอยากให้รอเขาป่วยเยอะถ้าป่วยเยอะก็ต้องส่งมาก็ต้องเสียเยอะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างเหล่านี้นะผมคิดจากความสามารถของท่านที่จากนี้ไปเนี่ย จะมีประสบการณ์เริ่มในชั้น นะฮะที่มีประสบการณ์จริงแล้วก็มาเล่าให้พวกเราฟังฉะนั้นเราออกมาแนวอย่างนี้แล้วสมิติเวชมีส่วนเข้าไปร่วมด้วยในการช่วยทำให้ท่านเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงในเชิง proactive ได้ไหมเพราะจริงๆเรามี data อยู่แล้วว่าบริษัทนู้นบริษัทนี้ส่วนใหญ่ป่วยเป็นโรคอะไร ใช่ไหมแต่เราจะมาสามารถที่จะเข้าไปแล้วก็ไปดูแลว่าlist survey ว่าท่านเป็นอะไรอย่างนี้ท่านจะลด cost ถ้าลงลึกกว่านั้นอีกหน่อยนึง ท่านมีเจ้าหน้าที่อยู่ 1,000 คน ท่านจะไป change behavior เขาได้ไหม change lifestyle เขาได้ป่ะถ้าท่านเปลี่ยน lifestyle เขาได้นะมันจะเจ๋งกว่า prevention อีก เปลี่ยน lifestyle เขาให้เขาเรื่องของการกินเรื่องการออกกำลังกายซึ่งหลายๆบริษัทโดยเฉพาะบริษัทใหญ่ๆ เขาก็จะมี โครงการ Fit and Firm บ้างเรื่องการทานอาหารบ้างแต่ปัญหาสำคัญคือทำไงให้มัน sustainable ใช่ไหม น่าจะต้องเอาเจ้าหน้าที่ของท่านมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบ โรคของเขารับผิดชอบความเจ็บป่วยของเขาไม่ใช่บริษัท ทำหน้าที่รับผิดชอบอย่างเดียว เจ้าหน้าที่ต้องมีส่วนมาร่วมเป็น staff engagement แต่ไม่ใช่ engagement ในเรื่อง engagement score แต่เป็นการ engage ในตัวของเขา เรา transfer responsibility ของการเจ็บป่วยไปให้เขาด้วยเขาต้องดูแลสุขภาพของเขาให้ดีด้วย ถ้าเขาดูแลให้ดี เราก็จะตอบแทนเขาดีขึ้นถ้าดูแลเขาไม่ดีถ้าเขาไม่ดูแลตัวเองดี เราก็จะตอบแทนเขาน้อยลง เราทำให้เขามี engagement ในการร่วมด้วยเพราะสิ่งที่ทำเราทำเพื่อเขานะให้เขามีสุขภาพแข็งแรงนะถ้าท่านแข็งแรงนะ ท่านก็จะมี benefit ส่วนแต่ถ้าท่านไม่แข็งแรงท่านเจ็บป่วย ท่านก็ the more you healthy the You get เอาง่ายๆอย่างนี้นะฮะเพียงแต่อันนี้ก็จะอาจจะสามารถช่วยผลักดัน แล้วทำให้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายนี้ผมก็คิดว่า ทุกคนเนี่ยที่เป็น HR เนี่ยมี objective ก็หนีไม่พ้น3 4 5 เรื่อง ที่ผมเรียนนะฮะแล้วแต่ละท่านเนี่ย ก็มีมุมมองแต่ละสนามรบมีวิธีการแตกต่างกันไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าในเขาให้เวลาผมพูดครึ่งชั่วโมงผมว่าผม10 นาที 15 นาทีก็จบแล้วนะฮะแล้วก็เพื่อจะได้มีเวลาฟังของจริงที่ผมพูดอยู่เนี่ยเป็นของปลอมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยอยู่ในสนามรบท่านก็customize ของท่านแต่แล้วส่วนใหญ่ก็จะกว้างๆท่านจะหนีไม่พ้นอย่างนี้แล้วก็ปรับวิธีใหม่ว่าจะปรับเปลี่ยนยังไงสำหรับตัวสมิติเวชนั้นเราขออยู่เป็นหลังฉาก นะฮะ ท่านไปทำ prevention ท่านไปทำ proactive นะฮะแล้วเสร็จแล้วท่านไป change lifestyle ของคน แล้วถ้าสมมติท่านทำแล้วยังเจ็บป่วยอีก ค่อยนึกถึงสมิติเวช นะฮะเราอยากจะเป็น เพื่อนร่วมทางกับท่าน แล้วก็ ทำให้ เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำหน้าที่ช่วยสนับสนุน mission หรือสนับสนุนภารกิจของท่านให้เป็นจริง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เราไปด้วยกันนะฮะเราเป็นเพื่อนกัน นะฮะเขาเรียกว่าเพลงอะไรของเฟิร์นจับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะครับก็ขออนุญาตจบ welcome speech แล้วก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคน มีความสุขนะฮะแล้วก็ขอให้ทุกคน wealthy ด้วยนะครับ เพราะว่ามันต้องเริ่มต้นที่ตัวท่าน ถ้าท่านไม่happy ท่านไม่ healthy ท่านไม่ wealthy enough ท่านจะไปทำให้1,000ชีวิต healthy wealthy และ happy ได้อย่างไรขอบคุณครับ
ค่ะขอขอบคุณนะคะนายแพทย์ชัยรัตน์ปันธุระอัมพรเป็นอย่างสูงค่ะ สำหรับหัวข้อแรกค่ะจะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวกับ Healthcare Concept นะคะซึ่งมีวิทยากรที่จะบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อนี้ถึง2ท่านด้วยกันค่ะ ซึ่งท่านแรกนะคะจะมาบรรยายค่ะโดยนายแพทย์อารันขันทอง ผู้จัดการแผนกสุขภาพและการแพทย์ จากบริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัดค่ะ ท่านเป็นแพทย์ผู้ชำนาญการมากด้วยประสบการณ์ด้านสุขภาพและการแพทย์นะคะ และจะมาบรรยายในหัวข้อ Manage Healthcare for the Workplace ค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ
เป็นสูงนะครับที่ทางสมิติเวช ได้ ให้เกียรติเชิญผมมาพูดในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับมุมมองของ การดูแลสุขภาพในสถานประกอบการนะครับ ในสไลด์นี้นะครับ เราจะเห็นคำ มี keyword อยู่สองตัว ตรงคำว่า manage นะครับทำไมเราต้อง manage นะครับนะแล้ว manage ที่ไหน